มาจ้าพี่น้อง มาถึงนครพนมแล้วค่ะ ดาวดวงใหญ่ๆ มาแล้วจ้า ลูกสาวคนโปรดทำไมหน้ายังก็ งาม มาจ้า มาจากมุกดาหารนะคะ มาจากมุกดาหารค่ะ มาถึงนครพนมค่ะ อุโมงค์ไฟนครพนมจ้า อุโมงค์ไฟสวยๆ ค่ะ จ้าพี่น้อง อุโมงค์ไฟนครพนมจ้า มาจ้า เที่ยวกันค่ะ สวยไหมจ๊ะ เออเวอร์สวยมากเลยจ้า อุโมงค์ไฟค่ะ อันนู้นก็จะเป็นพญานาคพ่นน้ำค่ะ พญานาคพ่นน้ำค่ะ มาจ้าพี่น้อง สวยๆ งามๆ เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหลังพ่อปู่ค่ะ หลังพ่อปู่จ้า พ่อปู่แม่ย่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ทุกมุมทุกแยกสวยงามกันหมดเลยค่ะ มาจ้า มากับพี่พรพี่ลำค่ะ ไปวันหนึ่งสองจังหวัดค่ะ มาจ้า มาจ้า
เดินไปดู
สวยงามมากเลยค่ะ มาถึงนครพนมแล้วจ้า อุโมงค์ไฟค่ะ สวยไหมคะ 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 อันนู้นก็จะเป็นริมโขงค่ะ มาจ้า อันนู้นจะเป็นริมโขงค่ะ ริมโขง อันนี้ก็จะเป็นพ่อปู่พญานาค แม่ย่าค่ะ มาจ้า มาขอโชคขอลาภนำกันค่ะ ใครได้มาได้แต่โชคได้แต่ลาภนะคะ ได้แต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่อุโมงค์ไฟงามๆ สวยๆ เลยค่ะ มาเด้อจ้า ใครอยากไปเที่ยวมาหาพี่พรเด้อจ้า พี่พรพาไปเที่ยวจ้า พรพี่ลำพาไปเที่ยวจ้า ปีนี้ปีแห่งความรัก ปีแห่งโชคแห่งลาภจ้า จะพาไปหาโชคหาลาภค่ะ จ้า สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ มาจ้า สวยๆ งามๆ อุโมงค์ไฟค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ว้าว